อันต่อไปครับท่านอาจารย์ครับ อันนี้อาจารย์น่าจะชอบใช้ Open Clip Art Library อันนี้คือแหล่งรวมคลิปอาร์ตระดับโลกสวยมาก เดี๋ยวผมจะคลิกให้ท่านอาจารย์ดูนะครับ อาจารย์ครับ ในนี้จะเป็นรูปช้าง ทีนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้อาจารย์ดูนะครับ สมมุติว่าผมชอบรูปช้างรูปนี้ Elephant Funny Little Cartoon ชอบมาก มันสวยถูกใจผมมาก ผมคลิกเข้าไป ตรงนี้นะครับอาจารย์ในเว็บนี้เนี่ย จะมีคำอธิบายชัดๆว่าใครเป็นเจ้าของสร้างวันไหน นะครับ มีเว็บลิงก์อ้างอิง ซึ่งตรงนี้อาจารย์ไปใช้อ้างอิงได้นะครับ ทีนี้อาจารย์สามารถที่จะดาวน์โหลด ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ดาวน์โหลดเป็นไฟล์นามสกุล เอส วี จี ดาวน์โหลดเป็น พี เอ็น จี ถ้าดาวน์โหลดเป็น พี เอ็น จี ก็คือ อะไรก็ตามที่เป็นสีขาวมันจะกลายเป็นโปร่งใส นะครับ หรือเป็น พี ดี เอฟ อาจารย์ดาวน์โหลดเป็นไฟล์เล็กไฟล์ใหญ่ก็ได้ หรือถ้าอาจารย์มีความสามารถอาจารย์สามารถ เอารูปช้างเมื่อกี้แก้ไข แล้วอัปโหลดเข้าระบบไปใหม่ได้ เช่น ผมเคยถามที่หนึ่งว่าจะดัดแปลงรูปช้างนี้ยังไงดี ถ้าเกิดกดเข้า edit เขาบอกว่าช้างไม่มีนอใส่นอเข้าไปผมโกรธมากเลยช้างที่ไหนมีนอ บอกติดปีกที่ช้างได้ไหมอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ก็อาจารย์ทำได้นะครับ ก็จะเป็นรูปภาพที่เขาให้สิทธิ์อาจารย์แก้ไขได้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นหนึ่งที่ที่ทำได้ Open Clip Art นะครับ ต่อไปครับท่านอาจารย์ Spin Express Spin Express จะเป็นมีเดียไฟล์หลายประเภทมาก อย่างที่ผมเรียนอาจารย์ไป จะเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวหลากหลายประเภทนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ รอเว็บเข้าไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมไปปิดอันนี้ ในเว็บ Spin Express ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งซึ่งอาจารย์อาจจะพบว่ามีประโยชน์ต่อการทำงานนะครับ นี่มันเข้าไม่ได้แป๊บนึงนะครับ ถ้าเข้าไม่ได้เดี๋ยวต้องขออาจารย์ชังขอขอเข้าเน็ตอีกทีนึงนะครับ ขอโทษด้วยนะครับอาจารย์เน็ตที่นี่มีหลุดบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ connecting นะครับ มาละขอบคุณครับมามาแล้วครับอาจารย์ มามาแล้วแค่แค่เน็ตมันอาจจะ ช้านิดนึง ครับ โอเคครับอาจารย์ไม่เป็นไรเน็ตมันช้าแต่ว่ามีอย่างหนึ่งคือเวลาเข้าไปเขาจะเจอแบบแบบเดิมๆนะครับอย่างที่ผมได้เรียนท่านอาจารย์อาจารย์ใหญ่ผู้หญิงแน่นอนเพราะว่าถ้าถ้าหลุดตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยว มันจะหลุดหมดเลยครับ ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับเรื่องเน็ตหลุดเป็นเรื่องธรรมดาของโลก โอเค Spin Express เดี๋ยวผมจะลองเข้าจากเบราว์เซอร์อื่นดู โอเคมาแล้ว Spin Express ไม่ใช่เว็บนี้ ไม่รู้ว่าเว็บ Spin Express ตัวนี้ down อยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมลอง copy ลิงก์มา อาจารย์สั่งเขาเข้าไม่ได้ใช่ไหมครับโอเคเว็บเขา down อยู่ขอโทษนะครับอาจารย์อันนี้อันนี้ไม่ใช่เน็ตเราละเป็นเว็บของเขานะครับอันต่อไปครับท่านอาจารย์ครับ Wikimedia Commons Wikimedia Commons จะเป็นเว็บคู่กับ Wikipedia รูปภาพที่อัปโหลดเข้า Wikipedia จะถูกเก็บไว้ใน Wikimedia แค่นั้นเอง หรือไฟล์เสียงใน Wikipedia จะถูกไปจัดเก็บไว้ใน Wikimedia นะครับดังนั้นเราสืบค้นได้ ตรงนี้ไม่ยากนะครับ เราจะข้ามไปที่ YouTube YouTube สำคัญมากอาจารย์หลายท่านใช้ YouTube เป็นสาธารณะหาคลิปดีๆออกมานะครับเอ่อใน YouTube ท่านอาจารย์ครับใน YouTube มีการประกาศสิทธิ์อยู่สองแบบ แบบที่เป็นค่ามาตรฐานหรือค่า default ของ YouTube น่ากลัวมากเขาจะเรียกว่าสัญญาอนุญาตทั่วไปของ YouTube หรือ Standard YouTube License เวลาที่ทุกคนอัปโหลดไฟล์ตัวเองวิดีโอตัวเองไปใน YouTube สิทธิ์จะถูกตั้งไว้เป็นสัญญามาตรฐาน YouTube โดยอัตโนมัติ นั่นคือสงวนสิทธิ์ ดาวน์โหลดไปไม่ได้ ถ้าอาจารย์อยากให้ผู้เรียนดูอาจารย์ต้องเอาลิงก์ไปให้เขาเปิดเข้าไปดู อาจารย์ดาวน์โหลดปุ๊บอาจารย์ละเมิดลิขสิทธิ์ปั๊บเลย ยกเว้นเจ้าของวิดีโอนั้นเข้าไปแก้สิทธิ์อีกประเภทหนึ่ง ชื่อตรงๆเลยคือ Creative Commons ในวงเล็บ Reuse Allow คือยอมให้เอาไปใช้ซ้ำได้ถ้าเป็นงั้นปุ๊บ นะครับก็คือไปใช้ซ้ำได้ ผมเข้าใจว่าดาวน์โหลดได้ผมมั่นใจว่าเป็นอย่างนั้นแก้ไขได้นะครับในเว็บนี้สืบค้นช้างแล้วก็จะมีคอมมา Creative Commons นะครับและยังไม่พอนะท่านอาจารย์ยังมีฟิลเตอร์และเขียนว่า Creative Commons นะครับเป็นอย่างนี้ครับในฟิลเตอร์เนี่ย หรือตัวเลือกเนี่ยนะครับอาจารย์เลือกวิดีโอที่เป็น Creative Commons ได้ เป็นวิดีโอที่สั้นกว่าสี่นาทีได้เพราะเด็กไทยสมาธิ ไม่เยอะหรอก Learning Object เขาบอกว่าเจ็ดบวกลบสองนาทีสถิติล่าสุดงานวิจัยของรองศาสตราจารย์ถนอมพรที่เชียงใหม่บอกว่าห้านาทีก็เหลือแล้ว YouTube เข้าใจคนไทยก็เลยทำฟิลเตอร์น้อยกว่าสี่นาที นะครับ อัปโหลดเมื่อไหร่อาจารย์เลือกได้เมื่ออาจารย์ตั้งค่าได้แล้วนะครับนี่คือวิดีโอทั้งหมด นะครับที่ประกาศสิทธิ์เป็น Creative Commons ตรงนี้อาจารย์ดูให้ดีนะครับผมจะคลิกเข้าไปอันแรก โอเค วิธีการ double check ว่าวิดีโอที่อาจารย์ดูเป็น Creative Commons หรือเปล่าง่ายมากเลยครับ อาจารย์จะเจอคำว่า ซี ซี ตรงนี้ นี่ไม่ใช่ Creative Commons นี่คือ Closed Caption หรือ Subtitle อาจารย์อย่าอย่าไปดูตรงนั้นนะวิธีดูก็คือ ครับ วิธีดูก็คือท่านอาจารย์ดูตามผมนะครับข้างใต้วิดีโอทุกวิดีโอจะมีคำว่า more หรือแสดงเพิ่ม แล้วก็มีคำว่า show more หรือแสดงเพิ่มตรงนี้ด้วยให้อาจารย์ดูอันล่าง show more หรือแสดงเพิ่มนะครับเมื่อคลิกไปแล้วจะเจอชัดๆเลยครับตรงนี้ License ถ้าอาจารย์เจออย่างนี้ Creative Commons Attribution License วงเล็บ Reuse Allowed ไม่ว่าจะเขียนเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนี่คือเขาให้สิทธิ์อาจารย์ reuse ถ้าไม่ได้เขียนอย่างนี้อย่าไปใช้เพราะว่าเวลาที่ผมนำเสนออาจารย์หลายท่านและอาจารย์จะเจอวิดีโอข้างๆเนี้ย และอาจารย์บางทีโอ้โหอันนี้ลูกช้างเหมือนกันดูดีมีคนดูตั้งเก้าแสนคนคลิกเข้าไปคลิกเข้าไป คลิกเข้าไป เมื่อคลิกเข้าไปปุ๊บท่านอาจารย์ครับเมื่ออาจารย์ได้คลิกไปดูวิดีโออื่นเนี่ย มันไม่การันตีแล้วนะว่าวิดีโอนั้นจะเป็น Creative Commons หรือเปล่า มาดูกันนะครับว่าเป็นไหม คลิกที่ Show More มาแล้ว Standard YouTube License หรือสัญญาอนุญาต YouTube ทั่วไปดังนั้นถ้าอาจารย์กำลังเมามันเลยอุ้ยวิดีโอดีดีดีก๊อปปี้มันให้หมดเลย เราไม่มาดูตรงนี้นะเมื่อกี้เราเริ่มที่ Creative Commons ใช่ไหมครับตรงนี้ก็มาเป็น Standard YouTube License แล้วอาจารย์ก็กำลังจะละเมิดลิขสิทธิ์แล้ว เต็มตัวโดนฟ้องได้ถ้าเขา detect ได้ นะครับก็ก็ต้องอยากให้อาจารย์เข้าใจ YouTube มันนิดนึงนะครับ YouTube มีสองอย่างทีนี้ หลายๆท่านอยากให้ผมอธิบายว่าแล้ว ซี ซี นี่มันอะไร อาจารย์ครับ ซี ซี ใน YouTube Closed Caption คือ Subtitle ภาษาหลักๆของโลกอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันเอ่อ ญี่ปุ่นเกาหลีอย่างเงี้ยนะครับโดยส่วนใหญ่ YouTube มันจะฟังแล้วจะรู้เรื่องมันจะพยายามถอดคำด้วยระบบยกเว้นเราตั้งใจอัปโหลดไฟล์ Subtitle ขึ้นไปนะครับอาจารย์ฟังแล้วไม่ทันอาจารย์ก็กด ซี ซี เมื่ออาจารย์กด ซี ซี ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ไฟล์ Subtitle มันจะขึ้นมา อันนี้น่าจะเป็นภาษาอินเดีย เพราะว่ามันเป็นภาษาอินเดียนะผมเข้าใจ เนี่ยอินเดียเลยโหลดช้าเลยจริงๆถ้าเป็นไทยนะป่านนี้โหลดเสร็จแล้ว เอาใหม่นะครับคือท่านอาจารย์ครับ ซี ซี ตรงนี้จะทำให้เกิด Subtitle ขึ้นมาตามภาษาที่พูดในวิดีโอ ภาษาไทยยังไม่ work นะครับ ซึ่งอาจารย์สามารถที่จะมาเป็นตัวช่วยได้แล้วที่สำคัญคือมา China Local to ชีอะไรอย่างนี้นี่เป็นภาษาอินเดียจริงๆด้วย